คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวของพายุสุริยะ เกิดขึ้นได้อย่างไร เกี่ยวพันอะไรกับการเกิดแสงเหนือ พายุสุริยะปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ในอวกาศ การปลดปล่อยมวลโคโรนาของดวงอาทิตย์ที่ส่งผลกระทบไปทั่ว คือจุดเริ่มต้นพายุสนามแม่เหล็กโลกที่ก่อให้เกิดแสงเหนือ พายุสุริยะคือปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นได้อย่างไร พายุสุริยะคือปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดจากการที่ผิวดวงอาทิตย์ระเบิดขึ้นมาที่เรียกว่าการระเบิดลุกจ้าที่ทำให้อนุภาคประจุไฟฟ้าพุ่งออกมาจำนวนมหาศาล ประจุไฟฟ้าที่พุ่งออกมานี้จะรบกวนระบบการสื่อสาร ส่งผลทำให้การสื่อสารโทรคมนาคมเป็นอัมพาต อาทิทำให้เครื่องบินไม่สามารถติดต่อกับหอบังคับการได้ โทรศัพท์มือถือใช้งานไม่ได้ รวมไปถึงดาวเทียมเสียหาย สำหรับการทำนายความรุนแรงของพายุสุริยะ สามารถทำได้โดยตรวจสอบจุดมืดดวงอาทิตย์ เนื่องจากจุดมืดเกิดจากความแปรปรวนของสนามแม่เหล็ก เมื่อมีจุดมืดมากขึ้น ก็จะส่งผลให้อนุภาคกระแสไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เกิดความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ขณะที่สาเหตุการเกิดของพายุสุริยะจำแนกการเกิดได้เป็น4รูปแบบ คือลมสุริยะ เปลวสุริยะ การปลดปล่อยก้อนมวลสารจากโคโรนา และพายุสนามแม่เหล็กโลก ระดับความรุนแรงของพายุสุริยะ พายุสุริยะจากดวงอาทิตย์ทำให้สนามแม่เหล็กโลกปั่นป่วน ส่งผลกระทบหลายด้านต่อโลก คือพายุแม่เหล็กโลก พายุรังสีสุริยะ และการขาดหายของสัญญาณวิทยุ โดยเฉพาะต่อเทคโนโลยีอวกาศเช่นดาวเทียม การส่งกำลังไฟฟ้า หรือการสื่อสารวิทยุ แต่ผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตมนุษย์มีไม่มากนัก ด้านองค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐ หรือโนอาห์ได้กำหนดมาตราหนึ่งสำหรับแสดงระดับความรุนแรงของปรากฏการณ์ทางภูมิอากาศนอกโลก ที่จะมีผลต่อโลกไว้เพื่อความสะดวกในการสื่อสารกับสาธารณชน มาตรานี้แสดงด้วยตัวเลขในทำนองเดียวกับมาตราริกเตอร์ ที่แสดงความรุนแรงของแผ่นดินไหว หรือมาตราฟุชิตะที่ใช้ในการแสดงความรุนแรงพายุตั้งแต่ G1 น้อยที่สุดจนถึง G5 มากที่สุดดังนี้ G1 ผลกระทบน้อยเกิดความผันผวนของแรงดันในระบบส่งกำลังไฟฟ้าเล็กน้อย สัตว์ที่อพยพโดยใช้สนามแม่เหล็กในการกำหนดทิศอาจสับสนเกิดแสงเหนือใต้ที่ละติจูดสูง สำหรับ G2 ผลกระทบปานกลาง ระบบสายส่งไฟฟ้าที่ละติจูดสูงๆอาจเกิดความผิดปกติของแรงดัน หากเกิดเป็นเวลานานอาจทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าเสียหาย การควบคุมทิศทางของดาวเทียมอาจเกิดความผิดปกติ แต่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบรักษาทิศทาง และอาจทำให้วงโคจรเปลี่ยนแปลง สัญญาณความถี่สูงที่ละติจูดสูงอาจอ่อนกำลัง เกิดแสงเหนือใต้ลามมาถึงระดับ 55 องศา ถัดมา G3 ความรุนแรงปานกลาง แรงดันไฟฟ้าในระบบส่งไฟฟ้าผิดปกติ แต่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบปรับแรงดัน อาจเกิดการสะสมประจุในชิ้นส่วนของดาวเทียม และอาจเกิดความผิดพลาดกับระบบควบคุมทิศทาง มีปัญหากับระบบกระจายสัญญาณวิทยุความถี่ต่ำเป็นระยะ เกิดแสงเหนือใต้ลามลงไปถึงระดับละติจูดแม่เหล็ก 50 องศา ถัดมา G4 ความรุนแรงมาก ระบบควบคุมแรงดันไฟฟ้าอาจเกิดความเสียหายเป็นพื้นที่กว้าง ยานอวกาศอาจเกิดการสะสมประจุขึ้นที่พื้นผิว และอาจมีปัญหาในการสื่อสารและควบคุมทิศ เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นในท่อส่งน้ำ เกิดแสงเหนือใต้ลามไปถึงละติจูดแม่เหล็ก 45 องศา การกระจายสัญญาณความถี่สูงขัดข้องเป็นระยะ และสุดท้ายระดับ G5 ความรุนแรงระดับสูงสุด ระบบควบคุมแรงดันไฟฟ้าและระบบป้องกันเสียหายทั่ว ระบบสายส่งไฟฟ้าอาจล่มหรือดับถาวร หม้อแปลงไฟฟ้าอาจเสียหาย ยานอวกาศมีปัญหาจากประจุเข้มข้นที่สะสมที่ผิวยาน มีปัญหาด้านการสื่อสารและการควบคุมทิศ กระแสไฟฟ้าในท่อส่งน้ำอาจสูงหลายร้อยแอมแปร์ การกระจายสัญญาณความถี่สูงล้มเหลว เกิดแสงเหนือใต้ลามไปถึงระดับละติจูดแม่เหล็ก 40 องศา อันหนึ่ง พายุสุริยะในคาริงตันเมื่อวันที่ 2 กันยายน ปี 1859 ถูกบันทึกว่าเป็นพายุสุริยะที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ถึงขั้นเป็น solar flare หรือพลังทำลายล้างขั้นสูงสุดของดวงอาทิตย์เลยทีเดียว โดยสร้างผลกระทบให้เกิดแสงเหนือและแสงใต้ส่องสว่างเรืองรองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในหลายภูมิภาคทั่วโลก แม้แต่ในดินแดนแถบเส้นศูนย์สูตรอย่างคิวบา จาเมกา และปานามา ก็สามารถเห็นได้ รวมถึงยังทำให้ทวีปอเมริกาที่ยังเป็นเวลากลางคืนมืดมิดสว่างขึ้น คล้ายวันที่มีสภาพอากาศขมุกขมัว และเกิดการรบกวนทางไฟฟ้าต่อระบบโทรเลขเป็นวงกว้างในยุโรปและอเมริกา มีประกายไฟพวยพุ่งออกจากเสาและสายโทรเลข ผู้คนในยุโรปกับสหรัฐอเมริกาจำนวนมาก สัมผัสได้ว่าบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยกระแสไฟฟ้า ซึ่งบางคนถึงกับรู้สึกได้ว่าถูกไฟฟ้าช็อตเข้า นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าหากพายุสุริยะระดับเหตุการณ์คาริงตันเกิดขึ้นอีกอาจทำให้ไฟฟ้าดับทั่วโลกนานหลายปีโดยความรุนแรงของพายุสุริยะครั้งต่อมาเกิดขึ้นเมื่อปี 2003 ชื่อ Halloween Solar Flare มีความรุนแรงใกล้เคียงกับเหตุการณ์คาริงตันแต่ความเสียหายเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยและมีวงจำกัดพายุสุริยะไม่เกี่ยวกับโลกร้อนและไม่ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นดร.สรัน โปสยจินดาผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเปิดเผยหลังมีข่าวปลอมพยายามเชื่อมโยงปรากฏการณ์พายุสุริยะกับภาวะโลกร้อนว่าพายุสุริยะไม่ได้เกี่ยวพันกับโลกร้อนหรือส่งผลกระทบให้อุณหภูมิของโลกร้อนขึ้นหรือเกิดอันตรายต่อโลกจะมีผลกระทบเพียงระบบการสื่อสารผ่านดาวเทียมบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนอกจากนี้การสลับขั้วสนามแม่เหล็กต้องใช้ระยะเวลานับแสนปี ดังนั้นผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจึงไม่สามารถเกิดขึ้นในระยะเวลาวันหรือ2วันอาจส่งผลเล็กน้อยเช่นเกิดแสงออโรราบริเวณขั้วโลกมากกว่าปกติเท่านั้นแต่ที่เกิดการเผยแพร่ข่าวในลักษณะเช่นนี้อาจเป็นเพราะการนำข้อมูลเกี่ยวกับดวงอาทิตย์และโลกมาเชื่อมโยงกันประกอบกับช่วงที่เมืองไทยอยู่ในช่วงฤดูร้อนทุกพื้นที่ของประเทศมีอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศาจึงทำให้เกิดความตื่นตระหนกและวิตกกังวลจากการรับข้อมูลข่าวสารดังกล่าว อย่างไรก็ตามดวงอาทิตย์เป็นก้อนแก๊สขนาดใหญ่มีปฏิกิริยาภายในเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่บริเวณผิวของดวงอาทิตย์นอกจากจะมีอุณหภูมิสูงมากแล้วยังมีปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายอาทิปรากฏการณ์การลุกจ้าปรากฏการณ์การเกิดจุดบนดวงอาทิตย์ปรากฏการณ์การปลดปล่อยมวลโคโรนาของดวงอาทิตย์เป็นต้นการเกิดปรากฏการณ์ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนั้นล้วนแล้วแต่เป็นผลเกี่ยวเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กบนดวงอาทิตย์ทั้งสิ้น พายุสุริยะเกี่ยวพันอะไรกับการเกิดแสงเหนือ เมื่อพายุสุริยะปลดปล่อยพลาสมาออกมาจะเดินทางมายังโลกเพียงบางส่วนโดยอนุภาคที่เดินทางเข้าสู่ชั้นไอโอโนสเฟียร์และชั้นบรรยากาศเหนือขั้วโลกจะทำปฏิกิริยากับก๊าซที่อยู่ในชั้นบรรยากาศและปลดปล่อยพลังงานออกมาในปริมาณมากทำให้ปฏิกิริยาดังกล่าวเกิดเป็นแสงเหนือแสงใต้ที่เราเรียกกันว่าแสงออโรราซึ่งจะมีเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้จะมีโอกาสได้เห็นปรากฏการณ์นี้ส่วนพลาสมาที่เดินทางมาจะก่อให้เกิดพายุสนามแม่เหล็กโลกส่งผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กที่ทำให้โทรทัศน์สัญญาณโทรศัพท์และระบบนำทางของเครื่องบินหรือเรือเดินสมุทรขัดข้องนอกจากนี้ยังทำให้ท่อส่งน้ำผุกร่อนได้เร็วกว่าปกติมากและขณะที่สนามแม่เหล็กโลกถูกแรงของพลาสมาทั้งดึงและดันอยู่จะทำให้ประจุไฟฟ้าปริมาณมากเกิดขึ้นในอวกาศอาจทำให้ดาวเทียมเกิดประจุไฟฟ้าบริเวณรอบนอกกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนี้อาจถูกปล่อยเข้าไปภายในดาวเทียมและอาจทำให้เกิดความผิดปกติหรือเสียหายได้ ทว่าหากพลาสมาเดินทางมายังโลกเป็นปริมาณเยอะ การปลดปล่อยก้อนมวลสารจากโคโรนาจะทำให้ส่งผลต่อระบบการส่งกระแสไฟฟ้าบนโลก เช่นเหตุการณ์ไฟดับทางตะวันออกของประเทศแคนาดาในวันที่ 14 มีนาคม ปี 1989 พายุสุริยะที่รุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปี พายุสุริยะครั้งที่รุนแรงที่สุดมาเยือนโลกในช่วงวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์แสงเหนือพร้อมๆกันในหลายพื้นที่ทั่วโลก รวมถึงบางประเทศที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งในทวีปยุโรป อเมริกาเหนือ และเอเชียบางส่วน ต่อมามีการวัดความรุนแรงของพายุสุริยะในเดือนพฤษภาคมปี 2567 ว่าเป็นพายุระดับ G5 ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดเทียบเท่ากับ KP9 โดยครั้งสุดท้ายที่มีการแจ้งเตือนพายุสุริยะในระดับ G5 นั้น เกิดขึ้นในช่วงวันฮาโลวีนของปี 2003 ทำให้นี่เป็นพายุสุริยะที่มีระดับรุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปี ขณะเดียวกันพายุสุริยะครั้งนี้ได้ส่งผลต่อดาวเทียมและกริดไฟฟ้าในประเทศแถบขั้วโลก แต่ไม่ส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์ และประเทศแถบละติจูดสูง สามารถมองเห็นแสงออโรราได้ด้วยตาเปล่า ทั้งหมดคือเรื่องราวของการเกิดพายุสุริยะเกี่ยวพันอะไรกับแสงเหนือ ขอบคุณการสืบค้นและเรียบเรียงจากสิทธิโชติสุภาวัน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ngthai.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ